นับตั้งแต่ถูกวางตัวให้เป็นโกโบริและอังสุมาลิน จากนวนิยายรักสุดอมตะอย่างคู่กรรม บี้สุกฤษฎิ์และหนูนาหนึ่งธิดา ต่างถูกจับตามอง และถูกวิพากษ์วิจารณ์กันตั้งแต่ละครยังไม่ลงจอเลยล่ะค่ะ แต่เมื่อละครได้ออกอากาศไปไม่นาน คู่กรรมเวอร์ชัน2013 ได้พิสูจน์ให้ทุกสายตาเห็นแล้วว่า บี้เป็นทหารญี่ปุ่นที่หล่อ เท่ และอบอุ่นมากๆ ส่วนหนูนาเป็นสาวชาวบ้านที่น่ารัก สดใส และเป็นธรรมชาติสุดๆ
บุญพามาพบ เหมือนรักจะจบด้วยดี
ด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวของทั้งคู่นี่แหละค่ะทำให้แฟนละครต่างหลงรัก และส่งให้ทั้งคู่ขึ้นแท่นเป็นพระนางที่ฮอตที่สุดในขณะนี้ค่ะ
จากนี้ให้เราเกิด
สนุกมากน่ารักบี้แบบโอ้โหน่ารักมาก
น้องๆที่บ้านนะ ติดกันหมดเลยทั้งขนาดที่เขาไม่ชอบนะเขาไม่ชอบดูบี้เขาบอกว่า ร้องเพลงเต้นอะไรเขาไม่ใช่สไตล์แบบนี้ไงแต่เวลาเขาดูโกโบริแล้วเขาบอกว่าเออน่ารักดีเขาดูทุกตอนเลยนะนั่งดูตอนนี้ก็เลยติดแบบเลิกงานแล้วต้องรีบกลับบ้าน
จันทร์อังคารต้องคอยดูแล้วนะอะไรเงี้ยจะมาแล้วคอยดูสนุกเนี้ยดูมันก็ติดอ่ะ
ดูแล้วนะคะ หนูยังแบบว่าไปค้นหาแบบ YouTube อะค่ะ ดูอีกเหมือนแบบว่าเรายังอินนะคะ
ชอบฉากที่พี่บี้เขาแอบขึ้นมาบนบ้านนะคะ แล้วพี่หนูนาเขาฟาดเอาไม้ฟาดไปที่หัวพี่บี้ฉากนั้นน้ำตาไหลทันทีเลยแบบสงสารโกโบริค่ะ
อยากเป็นคนโดนฟันแทนพี่บี้เลย <laughs> อยากเจ็บแทนนะ
เมื่อไหร่ที่บี้ตายร้องไห้แน่ๆ
เขาเคมีตรงกันแล้วมันดูแล้วแบบว่ามันอินนะคะอินกับเรื่องก็แบบไม่อยากย้ายไปไหนแม้แต่โฆษณาก็ยังเปิดอยู่ค่ะ
อินมากอยากเป็นหนูนา
ก็ดีใจนะฮะที่เราเหนื่อยๆกันมา แต่ว่ากระแสตอบรับดีขนาดนี้มันทำให้ผมหนูนาและก็ทีมงานทุกๆคนนะครับ ดูแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหายเหนื่อยได้รับคำชมแล้วก็ปลื้มใจครับ
ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามผลงานของเราทั้งสองคน แล้วก็ละครเรื่องคู่กรรมนะคะ ยังไงก็ขอฝากให้ติดตามผลงานเรื่องคู่กรรมต่อไปเรื่อยๆจนจบเลยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับโกโบริและก็อังสุมาลินด้วยนะคะ
อย่าลืมมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับเรื่องราวความรักท่ามกลางสงครามของโกโบริและอังสุมาลินกันด้วยนะคะ และคืนนี้สงครามซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญในการพลัดพรากของทั้งสองได้เริ่มขึ้นแล้ว สงครามครั้งนี้จะสร้างความสูญเสียให้กับใคร จะเป็นฝ่ายไทยหรือฝ่ายญี่ปุ่น ติดตามได้ในละครเรื่องคู่กรรม คืนนี้ค่ะ